กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอตั้งคำถามแทนพี่น้องประชาชน ฝากท่านประธานไปยังท่านนายกอนุทินนะคะ หลังจากท่านได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ท่านนายกใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์ในการเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีในการตอบแทนพรรคร่วม รัฐบาล ถึงแม้ว่ารัฐบาลนี้จะมีที่นั่งรัฐมนตรีเหลือเฟือในสัดส่วนจากการโหวตของพรรคประชาชน และไม่รับตำแหน่งแม้แต่ตำแหน่งเดียวก็ตาม ส่งผลให้การตรวจสมบัติคุณสมบัติล่าช้า ทำให้วันนี้ประเทศไทยไม่มีนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุม ยู เอ็น จี เอ สมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ แปดสิบ ทั้งที่เป็นเวทีที่ทั่วโลกจับตา โดยเฉพาะช่วง General Debate เป็นโอกาสที่ประเทศไทยต้องแสดงจุดยืนของชาติ และโอกาสพบปะทวิภาคี ระหว่างผู้นำประเทศมหาอำนาจ และประเทศคู่ค้าที่สำคัญ การที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้ไป อาจจะถูกมองว่าประเทศไทยลดระดับความสำคัญต่อเวทีโลกหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นยังพลาดโอกาสในการชี้แจงและยืนยันจุดยืนด้วยตัวเองในกรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นที่จับตาจากนานาชาติ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความเข้าใจของนานาชาติที่มองมายังประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือผลเสียโดยตรงจากการตั้งรัฐบาลล่าช้าภายใต้ เอ็ม โอ เอ ดิฉันจึงขอฝากความห่วงใยผ่านท่านประธานไปถึงรัฐบาลว่าขอให้ท่านสามารถจัดการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากเวที ยู เอ็น จี เอ ประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาให้ได้ มิเช่นนั้นประชาชนโดยเฉพาะบริเวณชายแดนจะขาดความเชื่อมั่นและถามกลับมายังท่านนายกว่าจะนำพาประเทศผ่านความขัดแย้งได้หรือไม่ในระยะเวลา สี่ เดือนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ